วิธีเลือกซื้อไฟโซล่าเซลล์ให้ได้ของตรงปกแผงใหญ่ๆ ไม่ใช่ซื้อไม่ได้ซื้อมาแล้วแผงเท่าฝ่ามือนี่ เดี๋ยวผมจะมาสอนเลือกซื้อไฟโซล่าเซลล์กันครับอ่าอันแรกครับ ท่านอย่าไปติดใจเลขวัตต์อะไรอย่างเงี้ยอ่าต้องบอกไว้ก่อนครับโคมมันเขียนการบางรุ่นนะแผงขนาดเนี้ยผมเคยซื้อมา แผงขนาดเนี้ยเขียน หนึ่งหมื่น วัตต์ก็มีนะเออบางคนแบบว่าถามกี่วัตต์กี่วัตต์ผมแนะนำอย่าไปดูเลขวัตต์อ่าเพราะว่าเคยซื้อมาแล้ว หนึ่งหมื่น วัตต์แผงขนาดนี้มันก็ไม่สว่างครับไฟโซล่าเซลล์ครับเลขวัตต์สำหรับผมอะมันคือเลขรุ่นอ่าเราไม่ต้องไปดูเลยหมื่นวัตต์แสนวัตต์ล้านวัตต์อะไรอย่างเงี้ยเราไปดูมันคือเลขรุ่นเลขวัตต์คือเลขรุ่นครับแล้วจะดูได้ไงว่ามันสว่างไม่สว่างนี่ให้ดูขนาดแผงโซล่าเซลล์ครับแผงโซล่าเซลล์ครับเนี่ยแผงขนาดน้อยมันก็สว่างน้อยแผงขนาดมากมันก็สว่างมากมันทำไมเป็นอย่างนั้นครับเพราะว่าแผงโซล่าเซลล์อ่ะมันเป็นแหล่งจ่ายพลังงานในการชาร์จไฟโซล่าเซลล์ถูกปะครับอ่าบางที่เนี่ยมีโคมใหญ่ก็มีนะเนี่ยมีโคมใหญ่ขนาดนี้ก็มีแต่แผงน้อยต้นทุนด้านโคมครับราคามันไม่แพงมากต้องบอกไว้ก่อนอ่ามันจะแพงด้านแบตเตอรี่อ่าแบตเตอรี่มันจะทำมาสมดุลกับแผงโซล่าเซลล์ผมก็เคยเจอนะโคมเล็กกว่านี้หน่อยนึงแต่ฝาแต่แผงเล็กอ่าเพราะว่าต้นทุนแผงอะราคาต่างกันไม่มากแต่ต้นทุนไอ้ อันนั้นอะโคม ต้นทุนแบตต่างกันเยอะอ่าดูขนาดแผง ดูขนาดโคมอืมแล้วง่ายสุดครับดูร้านที่น่าเชื่อถือเนี่ยร้านเนี้ยผมซื้อประจำอ่าของตรงปกและอีกอันนึงครับดูตะกร้าเคยปะครับบางตะกร้าเนี่ย คนรีวิวเนี่ยโอ้โหรีวิวโคมอย่างใหญ่เลยอ่าพอกดเข้าไปดูปุ๊บตัวเลือกมีให้เลือกเต็มไปหมดอ่าแล้วพอเรากดสั่งปุ๊บเราไปกดสั่งตัวน้อยมันก็ไม่ได้ใหญ่ตามรีวิวอ่าแต่ตะกร้านี้ครับตะกร้าที่ผมกำลังจะปักให้ท่านเห็นเนี่ยมุมซ้ายมือเนี่ยท่านกดเข้าไปเนี่ยได้โคมขนาดนี้เลยนี่โคมขนาดนี้รุ่นนี้เป็นรุ่น เจ พี เจ็ดพัน วัตต์ครับอ่าเลขวัตต์เป็นเลขรุ่นมาพร้อมกับแผงโซล่าเซลล์ถ้ากลัวไม่ตรงปกครับแนะนำแกะก่อนจ่ายสมัยนี้มันแกะก่อนจ่ายได้ครับท่านแกะก่อนจ่ายเอาไม้บรรทัดมาวัดเลยถ้าเกิดแผงโซล่าเซลล์ไม่ได้กว้าง สี่สิบห้าคูณสามสิบห้า ไม่ต้องจ่ายตังค์อ่าตัวโคมครับ สามสิบคูณสามสิบห้า เนี่ยเวลาซื้อไฟโซล่าเซลล์มันมีเหตุผลหลายอันอ่าก็ดูร้านหรือแม้กระทั่งดูคนรีวิวอ่าหลายหลายที่อ่ะรีวิวโคมอย่างใหญ่ของไม่ตรงปกอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยผมขายโซล่าเซลล์มานานอ่าของที่รีวิวตรงเป็นแบบนี้เลยอ่าถ้าเกิดกลัวไม่ตรงก็แนะนำแกะก่อนจ่ายไม่ตรงก็ไม่ต้องจ่ายปล่อยตีคืนไปอ่าถ้าเกิดท่านอยากได้โคมอย่างเงี้ย เจ พี เจ็ดพัน วัตต์โคมใหญ่ๆแผงใหญ่ๆเนี่ยนะผมปักตะกร้าให้แล้วครับ